สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวกเสื้อยืดเน้นลายโฆษณานะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA ลด SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 8,500 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนักนะคะ45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า200ถึง220 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะ
38 บาทค่ะ
37 37 38 บาทนะคะ
38 บาทเท่านั้น
ป้า
ยังไงคะพี่เอ๋ว
เน้นผ้าใหม่
จ้ะ
ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะว่าลูกค้าท่านไหนที่เน้นผ้าใหม่ค่ะ
จ้ะ
เน้นผ้าสีสดค่ะ
ค่ะ
เน้นผ้าสะอาดค่ะ
ใช่ค่ะ
เน้นสีแบบโอ้โหแม่สีเอ้ยแดงเขียวเหลืองส้มดำ
มีมาครบหมดเลย
สีมีกี่สี
โอ้โห12 สี
อันนี้มี14สี14สี
มี14 สีมาเลย
ปกติแม่สีแม่12 อันนี้16สี
ป้า โอ้โห24ไปเลยค่ะพี่เอ๋วค่ะ
เราเน้นใหม่
จ้า
เราเน้นสะอาด
ไปสักทีเถอะค่ะพี่เอ๋ว
เน้นเป็นโฆษณาโอ้ยมาด้วยกันเน้นเป็นโฆษณา
ผ้าปิวหมดแล้วค่ะพี่เอ๋วค่ะ
เน้นเป็นโฆษณา
จ้า
เน้นเป็นตัวหนังสือ
ค่ะ
ไม่ได้เน้นรูปภาพไม่ได้ขายเน้นโฆษณาเรามีเป็นสกรีน
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ได้ขายสกรีนเรามีเป็นมัดย้อมไม่ได้ขายมัดย้อมเรามีเป็นยืดดำล้วนไม่ได้ขายยืดดำเรามีเป็นยืดขาวไม่ได้ขายยืดขาวเรามีเป็นสามส่วน
ค่ะ โอ้ เออ โอ้โห
ไม่ได้ขายสามส่วนเรามีเป็นแขนยาว
เออ
ไม่ได้มีแขนยาวไม่ได้ขายแขนยาวไม่ได้ขายแขนยาวไม่ได้ขายแขนยาวคิดอยู่ไม่
อะไรอีกคะ ขายอะไรคะ สามส่วน
ได้ขายแขนยาวเรามีเป็นเสื้อยืด
สามส่วนไปยัง
7B
ค่ะ
ไม่ได้ขายเสื้อยืด 7B เรามีเป็น 7A
จ้ะ
ไม่ได้ขาย 7A หมดนี้เรามีเป็นงานญี่ปุ่น
เอากลับมาใหม่
<laughs> เรามีเป็นงานญี่ปุ่นจะเอาให้ชนะลูกค้าให้ได้
อ่านะคะ
ลูกค้าจ๋าเสื้อยืดเรามีเยอะมากนะมีตั้งแต่สามส่วนมีการ์ตูนมีแขนยาวแขนสั้นมัดยงมัดย้อมโอ้ยมีทุกอย่างอ่ะ
โอ้เยอะลูกค้า มาหมดจ้ะ
มีทุกอย่างเอาง่ายๆมาที่นี่ที่เดียว
ครบวงจร ครบเลย
มาที่บริษัทบัคค่ะ
ครบจบที่นี่เลยค่ะพี่เอลค่ะ
ที่นี่ที่เดียวนะคะ
ไซแล้วไซแล้วอะแบรนด์ดีกว่าฮาเน็ตค่ะฮาเน็ตค่ะเมื่อกี้ก็ผ้า50 50ไปของกิวเดนก็มาค่ะ
กล้วยดู มาเป็นก้อนเลยนะ
อุ้ยแต่สวยมาก
มาเป็นก้อนมาเป็นมัดมัดอะมาเป็นแบบว่าเหมือนเขาพับมา9ตัวก็ได้10ตัวก็ดี
ใช่แล้วค่ะ จ้ะ
ไซส์แบบบ้านเรานะลูกค้าจากงานอเมริกาก็จริงนะคะแต่ว่าไซส์ของคนไทยทั่วๆไป
ใช่แล้ว
นะคะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อยืดที่ผ้าใหม่สะอาดไม่อยากซักไม่อยากรีดนะคะลูกค้าจ๋าสามารถสะบัดสะบัดขึ้นไม้แขวนขายได้เลยนะคะเป็นอีกหนึ่งรหัสนะคะลูกค้าจ๋าที่อยากนำเสนอนะคะ
ใช่ค่ะ ที่แนะนำเป็นอีกหมวดที่แนะนำเลยลูกค้าค่ะอุ้ยสวยๆอ่ะ คือชอบตรงที่เขาผ้าค่อนข้างใหม่สะอาดลูกค้าค่ะชอบตรงนี้
ใหม่ค่ะ ใหม่สีสดเนาะ
ชอบตรงนี้เลยนะคะ
โอ้ว่าแล้วทำไมผ้าพี่ไม่ไป
ยังไงคะพี่แอ๋ว
พี่ก็เป็นเหมือนอัวยัวเยียเยียลมมันแรง
ค่ะพัดลมนะคะ
พัดลมมันแรง
พัดลมเราแรงไปหน่อยนะคะลูกค้าค่ะขออภัยด้วยนะคะลูกค้าค่ะ
คือ พี่ก็ว่าอยู่ทำไมตัวจะวางตัวไหนมันก็ไม่ไปจะวางตัวไหนก็ไม่ไปที่ไหนได้
พูดได้คำเดียวปิวแวะๆเลยค่ะลูกค้าค่ะขออภัยด้วย
อาจจะปลิวๆนิดนึง
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าของเรามีสเต็ป10กระสอบได้ส่วนลดด้วยนะ
จ้ะ
แต่ลูกค้าบอกว่าพี่ขายเยอะมากเดือนหนึ่งพี่ขายเป็น 20-30 กระสอบ
ใช่ค่ะ
สินค้าน้องมีหรือเปล่าตอบได้คำเดียวเดี๋ยวจะมีเข้า
เดี๋ยวจะมีข้าว
เดี๋ยวจะมีเข้า
ตอนนี้อาจจะไม่ถึง10 ลูกค้าค่ะแต่อาจจะมีข้าวเพิ่มเติมนะคะ
ไม่ถึง เร็วๆนี้
เรามีราคาเหมาด้วย
ประมาณสิ้นเดือนประมาณสิ้นเดือนเรามีเยอะมากนะ
ใช่แล้
มีราคาเหมาด้วยนะเช็คสต็อกเช็คราคาด่วนๆเดือนหนึ่ง10
ว
ลูกไม่น่าจะพอสำหรับพี่คุณพี่ค่ะ
ค่ะ
หลอกถามราคาได้
หลอกค่ะ
หลอกเช็คราคาก็ดีเราไม่ได้ว่านะเราก็บอกเลยเราบอกราคาตรงๆเลย
หลอกถามราคา ค่ะ ค่ะ
คุณพี่ค่ะซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะ
ใช่แล
แต่ถ้าอยากได้ในราคา20,000
้ว
ลด 1,000 ได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคนะคะลูกค้าจ๋าเอา10ก็ได้นะเอา3 ลูกเอา3กระสอบนะคะเพื่อจะได้ลด
ค่ะ ค่ะ
1,000 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะแต่ราคาเหมาคุ้มกว่า
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะมีหลาย step นะ20,000
20,000
20,000 ลด 1,000 เซต10กระสอบเซต20กระสอบและเซตราคาเหมาทั้งหมดไปอีกลูกค้าค่ะหลากหลายราคามากหลอกถามราคาเราเสร็จแล้วหลอกซื้อเถอะค่ะ หลอกซื้อเราเถอะค่ะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นผ้า50-50ค่ะลูกค้าจ๋าแต่พี่ว่าผ้า50-50เยอะอยู่แล้วแต่บางทีเราก็จะผ่านแบบเร็วๆนิดนึง
ค่ะ เยอะเยอะ ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าจะเน้นเป็นโฆษณาอาจจะมีเป็นสกรีนคะมาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าเล็กๆน้อยๆนะคะ
พูดถึงผ้า50มาเลยค่ะพี่แอลค่ะ50 50 นะคะลายสวย
แต่ว่าบางทีนะเรามีตั้งแต่ผ้า50-50แล้วก็ cotton 100หรือว่าจะเป็นของ
ๆจ้ะ
ผ้า90ผ้า10นะคะลูกค้าจ๋า
มีหมด 65 35ก็มีพี่แอลค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นของ cotton 100 USA นะคะลูกค้าจาก
จ้ะ
cotton 100เป็น USA ไซส์ของเขาจะเป็นของไซส์ L นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่า USA มาเลยนะ
ใช่แล้
อันนี้คือเราดูแบบ
ว
ผ่านๆนะ
ผ่านลูกค้าค่ะ
แต่ถ้าเอาจริงๆน่าจะเยอะนะลูกค้าจ๋า
ต้องใช้เวลารื้อประมาณ2 ชั่วโมง
จริงๆค่ะต้องให้พนักงานมาช่วยรื้อเลยถ้าอยากได้ผ้า50ให้ลูกค้าเยอะๆนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้ม
ต้องรื้อ2 ชั่วโมง ใช่ค่ะ คุ้มจริ
สุดคุ้มสนใจกระสอบนี้
ง
CF เลยไซส์บ้านเรานะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขอสุ่มไซส์นะ
สุ่มยังไงคะพี่แอลค่ะ
สุ่มไซส์นะอ่ะสุ่มเอาตัวนี้ก็ได้เอาสุ่มไซส์อ่ะเทียบ
อ่ะเทียบกับเราตาเอ ตาเอเนี่ยจะเป็น L ชาย
อุ้ย พอดีด้วย พอดีด้วย
พอดีเลย
พอดีเลยงานเมกาแต่ว่าเป็นไซส์ของคนไทย
ว้ายบังเอิญจัง ค่ะ
นะคะลูกค้าจะไซส์คนไทยทั่วไปไซส์อยู่ประมาณไซส์ M ไซส์ L นะคะอาจจะมี S มาด้วยนะคะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบว่าจะประมาณไซส์ไหนเยอะนะคะ
ใช่แล้วจ้า ลูกค้าค่ะเขาคละมาให้แล้วนะคะแต่เน้นย้ำก็ไซส์คนไทยทั่วๆไปนั่นเองลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขามาหมด
สวยๆป๊าด
ขามาหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้ม นะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้ลูกค้าเดี๋ยวให้พนักงานมาหาผ้า50 50ดีกว่านะคะลูกค้าจ๋าพนักงานค่ะ
50 อีกแล้วพนักงานบอก
อัน
มาอีกแล้ว
มาอันหาค่ะ50 50ให้เนี่ยค่ะ
เรียกอีกแล้ว
เอาเก้าอี้มาด้วยค่ะเดี๋ยวปวดเข่านะคะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อแล้วแต่สะดวกค่ะ
เราชำนาญการแล้ว
ลูกค้าจ๋า
พนักงานเราชำนาญการ
packing จากต่างประเทศโดยตรงคัดสรรคุณภาพเกรด A บางรายการเกรด
จ้า
B เราแจ้งเกรด B
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่า A B แต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะลูกค้าจ๋าแนะนำให้ไปดูสินค้าหน้างานก่อนตัดสินใจซื้อได้อุ้ยตัวแรกจ้า50
ใช่ค่ะ
50มาอีกแล้ว
ค่ะ
กล้องไม่จับสักครู่นะคะลูกค้าจ๋า
จับไหมคะพี่เอลค่ะ
กล้องจับ
จับไหม
เดี๋ยวนี้กล้องจ๋าอ้าวจับแล้วค่ะตัวนี้เป็นผ้า50
ฮัลโหล
50ค่ะลูกค้าจ๋าฮะไม่จับอีกแล้ว
ค่ะ ขยับลงมานิดนึงค่ะ
จับแล้วค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นผ้า50
จับ
50นะคะ
หนูว่าไม่น่าเกี่ยวกับกล้องแล้วค่ะพี่เอล
ยังไงเกี่ยวกับพี่เหรอ
ใช่ค่ะเต็มๆเลยค่ะพี่เอลค่ะ
ทำไมอะคะกล้วย
พี่เอลน่าจะงงงมึนๆงงๆนิดนึงนะคะ
อ่ะอันนี้นะคะ
จับจังหวะไม่ถูกนี่ผ้า 50 50 อีกแล้วพี่เอลลายสวยด้วย
อันนี้ของคัตตอนร้อย อุ้ยขอสกรีนหน่อยได้ไหม
ค่ะสกินสวย
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์ของอะไรนะสกรีนสวยเลยแต่โดนตัดป้าย
ๆจ้ะ น้องฉลาม
โดนตัดป้ายไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังก็ได้หรือจะเป็นผ้า50ก็ดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าโดนตัดป้ายหน่อยนิดนึงนะคะอุ้ย50อีกแล้
อีกแล้วเหรอคะพี่เอ๋ค่ะ
ว 50 50
เกือบทิ่มตาเลยค่ะเมื่อกี้ 50เกือบทิ่มตา
50 50 50 50 50 50 50
ค่ะ
50 50 50 50ค่ะลูกค้าจ๋า
โอ้ ครบพันแล้วมั้งป่ะเนี้ย
ผ้า50นะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าบอกว่าจะเป็นเสียงไม่เพราะเลย
ค่ะ ทำงานยังไงคะ
ลูกค้าจ๋าขออภัยลูกค้าด้วยนะคะลูกค้าจ๋าบางทีพวกหนูก็ไม่รู้จะไลฟ์สดยังไง
ค่ะ
ไลฟ์แต่อันเก่าๆก็
ขออภัยลูกค้าจริงๆค่ะ
ไลฟ์เก่าๆก็กลัวลูกค้าเบื่อขออภัยลูกค้าด้วยติดเตียนเข้ามาได้ค่ะลูกค้าจ๋าแจ้งเข้ามาได้ไปต่อเถอะค่ะกลัวค่ะ 50 อีกแล้วนะ
จ้ะ ยังไงคะพี่เอ๋ 50ค่ะ
อันนี้คือเราให้พนักงานมาช่วยหานะแต่ถ้าเราหาเองพี่ว่าไม่ได้
ใช่แล้ว ไม่น่าทันค่ะพี่เอ๋ค่ะนี่ก็ 50 50สกินสวยๆสกินสวยๆมาเลยลูกค้าค่ะอุ๊ยอะไรนี่
ไม่ทันไม่ทัน แต่ทำไมเยอะจัง ค่ะ
Class of 2015
อุ้ยสกรีน สวยเลย
2015 ตากล้องช่วยกันช่วยกันนะคะสวยๆสวยๆเลยลูกค้าค่ะเป็นวงไหมนี่
วงไหมคะ
วงไหม อ่ะให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะคะ
อุ้ยอีกแล้วค่ะ 50 50นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ก็50 50อีกแล้ว
จ้ะ
นะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยทำไมผ้า50เยอะจัง
เยอะนะลูกค้าค่ะแต่สกินสวยๆก็เยอะเยอะเหมือนกันสกินสวยๆก็เยอะลูกค้าจ๋า
สวัสดีลูกค้า8ท่านนะตอนนี้สนใจเป็นเสื้อยืดนะลูกค้าจะเน้นลายโฆษณา
จ้า จ้า
ผ้าใหม่
สะอาด
ผ้าสะอาด
ค่ะ
เน้นสีสดค่ะเน้นใหม่ เน้นสะอาด
โอ้
เน้นใหม่
เน้นมาก
เน้นสะอาด 50อีกสักครั้งค่ะลูกค้าจ๋า
เน้นทุกอย่าง เอาง่ายๆลูกค้าค่ะเน้นทุกอย่าง
อันนี้ก็ผ้า50 50 อ่ะสวัสดีลูกค้า8ท่าน
ทุกอย่างสวยๆเลย ค่ะ
และอาจจะมี9บ้างหรืออาจจะมี8ก็ดี
อ่า อาจจะมี 10 บ้าง
หรือเพิ่มมาอีกทีหนึ่งก็เป็น9 นะคะลูกค้าจ๋า8กับ9
อ๋อ
8 8 9 8 9 วันนี้ออก8
อ่ะพี่แอ ล
9แน่นอนค่ะคุณ อ่ะไปต่อที่ผ้า50
ใจเย็นเด้อ
50พนักงานจ๋าถ้าเจอสกรีนสวยๆก็บอกด้วยนะ
จ้า
ไม่ใช่เอาแค่ผ้า50 50 นะ
ก็พี่แอลบอกให้มาคัดผ้า50อ่ะพี่แอลบอกเงี้ย
แต่ว่า50 50เยอะจริง เยอะจริง
แต่เยอะลูกค้าจ๋าเยอะจริงๆอะมาเรื่อยๆ
ดูค่ะ โอ
มาเรื่อยๆเลยลูกค้าจ๋าเป็นสินค้างานเกรด
้ยดูค่ะ
A ของบริษัทบัคเราเลยนะคะแต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 5-15% นะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เรายังลือไม่ไปไหนมาไหนเลยนะ
จ้า
หรือแค่แบบว่าโอ้โหเลือกน้ำย่อยนะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของคัตตันร้อยนะคะลูกค้าจ๋าป้าแต่ว่าใหม่ใหม่
ค่ะ สวยอ่ะ
ใหม่มากนะลูกค้าจ๋าถ้าให้เราแบบว่าใส่อ้วนนี่ก็50 50นะอุตส่าห์
ค่ะอีกแล้วเหรอคะพี่เอ๋ค่ะ
5มาแล้วค่ะ
สวยๆเลย
อันนี้ก็50 50นะคะลูกค้าจ๋าผ้า 50 50อุ้ยตัวนี้ก็ 5มาอีกแล้วค่ะ
อันนี้ก็ 50 ฮ่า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 มาเลยลูกค้าค่ะโอ้ย
ตัวนี้ก็
โอ้ย
กล้องไม่จับ
ตากล้องค่ะเอากล้องอีกสักตัวไหมคะ
50 50นะลูกค้าจ๋าอุ้ยแต่ว่าเยอะมาก
อุ้ยเยอะนี่ก็50 แล้ว
ผ้าใหม่สะอาดมาก
50อีกแล้วลูกค้าค่ะ
อุ้ย 50นะแต่ว่าเสื้อยืดส่วนมากแบรนด์ที่เราเจอเยอะๆก็จะเป็นของฟุตแล้วก็กิลเด้นนะคะลูกค้าจ๋าพลาดไม่ได้ขาดไม่ได้ตัวนี้ก็เป็น50
ใช่ค่ะส่วนใหญ่เลย
50ค่ะ
ใส่แล้วใส่แล้วลูกค้าสวยมากสวยมากนี่ก็50 50อีกแล
มีการไปขโมยด้วยนะ
้ว อุ้ยสวยสวยลูกค้าค่ะลายสวยๆค่ะ
ขโมยสกรีนหน่อย สกรีนสวยๆนะคะลูกค้าจ๋าสกรีนเด็ดๆนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ย50อีกแล้วป๊อ
อุ้ย เยอะมาก
ด ลูกค้าจ๋าคือเยอะมาก
เยอะมากลูกค้าค่ะ
ปกตินะถ้ารีวิวแค่2คนนะลูกค้าจ๋าเราจะไม่ค่อยมีแบบว่าให้ลูกค้าโชว์ดูป้ายนะแต่วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเราอาจให้พนักงานนะคะลูกค้าจ๋ามาลื้อนะคะ 3ท่าน3ท่านนะตอน่นี้ก็ยังไม่ทันนะคะลูกค้าจ๋าก็ยังไม่ทัน
จ้ะ ค่ะ ใช ไม่ทัน
ก็ยังไม่ทันกันอีก
เวลาเราจะหมดแล้ว เวลาเราจะหมดแล้ว
เดี๋ยวรับไลน์นี้นะคะลูกค้าจ๋าเราให้ลูกค้าประมาณ 13 นาทีแล้วกันเนาะอ่ะ 50ค่ะ
อุ้ย 50 50อีกแล้
50นะคะตากล้องค่ะ13
ว
นาทีนะคะตากล้องค่ะอ่ะไปต่อที่50ค่ะคุณพี่ค่ะ
อ่า
อยากขายคนเดียวอยากเล่นคนเดียวเดี๋ยวเข้าอีกรอบสิ้นเดือนนะสำหรับรหัสนี้เรามีเซตราคาเหมานะคุณพี่ค่ะขายคนเดียวเล่นคนเดียวรวยก่อนเป็นมหาเศรษฐีก่อนค่ะคุณพี่ค่ะเช็คราคาเช็คสต็อกนะคะว่ามีกี่กระสอบเหมาได้ราคาเท่าไหร่
จ้ะ ค่ะ ใช่แล้ว
นะคะลูกค้าจะเช็คด่วนๆนะคะป้าหาสิบหลายแห้ง
ถูกมากลูกค้าค่ะผ้า50เยอะม
ปื ด
กนะคะ
เน้นย้ำไม่ได้เน้นสกรีน
ค่ะ
เน้นย้ำไม่ได้เน้นสกรีน เน้นผ้าใหม่ เน้นสะอาดเน้นสีสดๆนะลูกค้าจะเน้นคุณภาพเกรดเอป้าไปแห้งค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ สวยโอนี่โอนาวี
ป้าดูค่ะ
อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของโอนาวีนะคะ
ดูค่ะ สกรีนของเขาช่วยกันค่ะช่วยกันเลยค่ะขันบ่ทันกับว่างมาเลยนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดมีช่วยวางด้วยล่าสุดมีช่วยวาง
ค่ะ ช่วยวางหน่อย
ช่วยวางหน่อย
ช่วยวางหน่อยแล้วล่าสุดนะคะ
ล่าสุดมีช่วยวางด้วย มาแต่อันนี้คัตตอนร้อย
เยอะเยอะมากลูกค้า
บางตัวนะไม่ใช่ผ้า50แต่ว่าสกรีนของเขาส
ค่ะ
วยสวย
เนาะ
สกรีนคือสวยสวยมาก
ชอบ สกินก็สวยถึงจะเป็นโฆษณาแต่สวย
อ่ะเดี๋ยวลูกค้าบอกว่า ถ้าเป็นลูกค้าบริษัทบัคของเราจริงๆนะเดี๋ยวลูกค้าถามนะพี่เล่เสื้อยืดบัคทุกรหัสรหัสนี้อะไรจ๊ะ
จ้ะ
BUC 214U
ถูกต้องค่ะ
คุณพี่คะ
มาเป็นรหัสเลย
เราบอกรหัสเลยนะว่า BUC ค่ะ
214 U เราเห็นป้ายแบบๆอ่ะ
214U ค่ะคุณพี่คะ 214U ค่ะนะคะ
อีกรอบ
เป็นแฮมเบอร์
อีกรอบอ่ะ
เป็นแฮมเบอร์
แฮมโอ แฮมเขาคือขาดเถอะเนาะอ่ะ
เป็นแฮมเบอร์
เป็นป้ายนี้เป็นป้ายนี้ลูกค้าค่ะของแฮมเบอร์เกอร์นะค่ะ BUC 214U ลูกค้าจะอ่ะอีกรอบ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะเน้นใหม่ค่ะ
ค่ะ
เน้นสะอาดค่ะ
ใช่ค่ะ
เน้นคุณภาพเกรด A ค่ะนะลูกค้าจ๋าเน้นผ้าใหม่เน้นสะอาดค่ะลูกค้าจ๋าต้องรหัสนี้
ใช่แล้วค่ะ
นะคุณพี่คะถ้าบอกว่า 8,500 นะลูกค้าจ๋าขอราคาที่ soft ลงกว่านี้10 กระสอบนะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
soft ลงกว่า10ได้ไหมคุณพี่คะเช็คราคาเช็คสต็อกก่อนนะคะ
ได้เลยนะคะอีกรอบนึง
ป้าผ่า50 ลายแห้งตัวนี้ก็50นะ
รอบได้ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอันนี้50 50อันนี้คือพนักงานไม่ได้รื้อมาให้เลยนะ
จ้ะ
เรารื้อก้อนของเราเองหรือไม่หรือใช่หรือพนักงานรื้อให้หรือยังไง
ได้หมดค่ะพี่เอ๋ค่ะ
อ๋อพนักงานรื้อให้แน่นอน
อันนี้ของฮาเนตนะคะแต่ว่า make in ตัวนี้ make in มี make in USA มานะคะลูกค้าจ๋า
อันนี้ก็50 50นะคะลูกค้าจ๋า50 50
ค่ะ อันนี้ make in มาเลย USA USA ลูกค้าจ๋าเห็นไหมคะตากล้อง จึ๊บ จึ๊บมันอยู่ท้ายๆค่ะตากล้องค่ะอ่ะนี่เลยนะคะสวยๆเลยนะคะ
ป้าดใหม่มากใหม่จริง ใหม่มากใหม่
ใหม่สะอาดใหม่มาก
ล่าสุดอุ้ยมือเหนื่อยกับคนอ่ะขอสกรีนค่ะคนละตัวสองตัวไปแล้ว
ตากล้องกดดันเราแล้วตอนนี้อุ้ยไนกี
ไป้แล้วนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยอันนี้ชนะนะ
ไนกี้ก็มีมานะคะ ยังไงคะพี่แอล
37 37 43
โอ้ย
37 43ครบร้อยพอดีค่ะกล้วย
37 43ก็มา
อุ้ยตอง 3A
โอ้ยเกือบเป็นแรง
ขอปิดจอบด้วยตอง 3A ค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
3A เท่านั้นที่ครองโลก
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะป้ายของเขา ตัวนี้เป็นตอง 3A นะคะลูกค้าจ๋าตอง 3A มาเลยอ่ะอันนี้ประมาณการนะลูกค้าจ๋าเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ขออนุญาตทัวร์รายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อยืดผู้ชายเน้นเป็นลายโฆษณา
ค่ะ
เน้นผ้าใหม่เน้นสีสดค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคนะราคา
ถูกต้องค่ะ
8,500 บาทค่ะน้ำหนักนะคะ45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า200ถึง220 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าประมาณกันนะคะลูกค้าจ๋า37 38 บาทค่ะะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG โทรเข้ามาสอบถามหรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ บัคกะบททุกวัน9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ ฝากติดตามอีก 2 ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ